สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องชาวคนรัก RC ทุกท่านนะครับผมพล N3F นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงการแต่งเสียงรีโมทนะครับพอดีว่าเดี๋ยวจะมี พี่ๆในแก๊งนะครับจะเอารีโมทออกมาแต่งเสียงนะครับให้เป็นเสียงภาษาไทยนะครับผมพี่ๆที่สนิทกัน เดอะแก๊งเดอะกวนนะครับผม โอเคครับก็ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับวิธีการก็คือเอาไฟล์เสียงนะครับที่เราทำไว้นะครับใส่เข้าไปใน SD card แต่ต้องใส่ไปให้ถูกโฟลเดอร์นะครับแค่นั้นเองครับเสียงมันก็จะเป็น เสียงที่เราต้องการนะครับซึ่งเสียงที่พี่น้องในกลุ่มทำมาไว้นะครับเป็นเสียงแบบนี้นะครับเมื่อเราเปิดเครื่อง
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ระบบปฏิบัติการ OpenTX
ประมาณนี้นะครับคือพวกนี้มันแต่งได้หมดนะครับรูป background อะไรพวกนี้ผมก็แต่งนะครับ เสียงก็สามารถแต่งได้คือถ้ามีเวลาเราสามารถทำเสียงภาษาไทยได้ ทุกเสียงที่มันบันทึกได้ในตัวรีโมทเลยนะครับแต่คือผมไม่มีเวลามานั่งทำนะครับผมทำแค่เสียงเปิดปิดแค่นั้นพอนะครับ โอเคแล้วก็เราก็เพียงแค่เอา SD card ที่อยู่ในมือถือเราที่อยู่ใน รีโมทเรานะครับใส่เข้าไปกับ card reader แล้วก็เสียบคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กก็ได้นะครับผมแล้วก็ก๊อปไฟล์นะครับไปใส่กับ SD card อีกตัวหนึ่งนะครับอีก ตัวรีโมทของพี่ที่กำลังจะเข้ามาหาผมเนี่ย ของพี่นันเนี่ยเท่านั้นเองครับผม ก๊อปไฟล์ใส่โฟลเดอร์ให้ถูกต้องนะครับแล้วเวลาเปิดปิดเนี่ยเสียงมันก็จะ เหมือนกันนะครับผมก็จะเป็นแก๊งเดียวกันแล้วนะครับคราวนี้ ประมาณนี้ครับมันไม่ต้องใช้โปรแกรมอะไรวุ่นวายเลยครับเราก็แค่เข้าไปนะครับก๊อปไฟล์ ลงมา ผมแนะนำนะครับให้ก๊อปไฟล์เดิมนะครับ backup เอาไว้ก่อนลงมาเก็บไปที่คอมพิวเตอร์นะครับเผื่อว่าตอนที่เราเอาข้อมูลใส่เข้าไปใน SD card เนี่ยมันผิดพลาดยังไงนะครับไฟล์มันจะได้ไม่สูญหายเราคือสามารถที่จะเอาไฟล์ backup เนี้ย เอากลับเข้าไปใน SD card ได้ถ้ามันไม่สมบูรณ์นะครับแต่ถ้าเกิดเราเปิด test แล้วเปิดเสียงมาเรียบร้อยก็คือสมบูรณ์เราก็ค่อยลบไฟล์ backup เก่าทิ้งไป เท่านี้เองครับผมไม่ต้องผ่านโปรแกรมอะไรเลยนะครับเดี๋ยวมาลองดูกันนะครับว่าพอใส่รีโมทของพี่นันแล้วมันจะเป็นยังไงโอเคครับ โอเคครับผม ผมต้องปิดรีโมทก่อนลืมเดี๋ยวแบตหมด โอเคตอนปิดก็มีเสียง
ปิดการใช้งานระบบ OpenTX
ประมาณนี้ครับคือผมค่อนข้างแนะนำให้เพื่อนๆพี่น้องทุกคนนะครับ ใช้ระบบ OpenTX นะครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะ ละเอียดมีลูกเล่นเยอะสัญญาณก็โอเคดีนะครับและที่สำคัญราคามันก็เข้าถึงได้นะครับ แล้วตอนนี้คนเริ่มนิยมใช้กันเยอะมากนะครับมันแต่งมันเล่นมันอะไรได้เยอะแยะนะครับ ระบบ OpenTX นะครับ ยี่ห้อเนี่ยไม่ต้องไปไมล์นะครับ เพราะว่าเราต้องไมล์ที่ระบบ OpenTX เป็น Open Source นะครับ รีโมทยี่ห้ออื่นๆ สามารถเอา OpenTX นะครับไปลงใช้งานได้นะครับกับรีโมทยี่ห้อที่ support นะครับ ในท้องตลาดปัจจุบันก็ FlySky ก็มี FrSky ก็มีนะครับ Radio Master ก็มี แล้วก็ตัว Jumper นะครับ Jumper ก็มี แล้วผมก็คิดว่าเดี๋ยวอีกหน่อยมันก็จะต้องมีรีโมท ยี่ห้ออื่นๆตามๆกันมานะครับ เพราะว่านิยมใช้กันเยอะมากนะครับ ราคาก็ไม่แพงด้วย receiver ก็ไม่ได้แพงมากมายนะครับผม โอเคครับ มาเดี๋ยวมาดูกันครับว่าตอนที่ผมทำให้กับพี่น้องในแก๊งเสร็จแล้วมันจะเป็นยังไง
แบงก์ชาติออกมาบอก
นี่ครับผมพี่นันเข้ามาอัปเกรดรีโมทนิดหน่อยนะครับ
นั่นก็กับการันตีนะครับว่า
เล่นกัน เพลินๆนะครับผมแต่งเสียงนะครับเป็นเสียงไทยนะครับผม
แบงก์พาณิชย์นะครับเริ่มขึ้น แล้วก็ น่าจะรับมืออยู่ น่าจะเอาอยู่
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ระบบปฏิบัติการ
ซึ่งคนพูดคือแบงก์ชาติซึ่ง
OpenTX
conservative มาก
เพราะว่าแต่ก่อนเป็นภาษา
Normal mode on.
อะไรนะ งงง
เหมือนกับ
<laughs> เมื่อก่อนมันเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ภาษาอังกฤษภาษาอะไรไม่รู้ครับก็
เพราะฉะนั้นหุ้นแบงก์ขึ้นแรงมาก
มาแต่ง SD card ใส่เสียงไทยเข้าไป
เราก็เลยมอง ในตัวตลาด
โอเคเรียบร้อยครับผม
นะครับซึ่งแรง
อันนี้คุยรู้เรื่องแล้วนะเจ้าของ
มากหนัก
คุยรู้เรื่องแล้วนะครับ <laughs>
แล้วก็